ผัดกะเพราเนื้อที่กินเหลือ ของ ครับ หมูสามชั้น กินเหลือ ข้าวก็ <coughs> ขายลูกเขย <coughs> ของที่เหลือ ขายลูกเขยขายลูกเขย <coughs> วันนี้ไม่ได้สั่งข้าวมากินประหยัด กินของเหลือ กินของเหลือกินของเหลือ จะประหยัดไงกินของเหลือ พี่พุทธอภิวันโกรธใหญ่เลย ที่ตำรวจมาตอบนักข่าวบอกว่า <coughs> ตำรวจจะเจอ กล้องก่อน แล้วก็ ช่องแปดก็ ไปเคลมเป็นว่า ได้ พี่พุทธเลยโกรธมากพี่พุทธบอกว่า เหตุเกิดวันที่11ตำรวจส่งลุงเปียก เข้าเรือนจำฝากขังวันที่13แต่ ดูจนข่าวเสนอข่าว มีคลิปวงจรปิดลูกตำรวจ ตอน 2 ทุ่มวันที่13แล้วก็ ตำรวจไปเอากล้อง ไปถอดกล้องตอน 4:20 เราจะมาพูดว่าได้ก่อนช่องแปดได้ไง แล้วก็ในโซเชียลคนก็ <coughs> ด่าพี่สะใภ้ บอกว่า ไม่ให้ลุงพูดอะไร รีบเอาลุงกลับ ลุงแกกลัวความผิดกลัวติดคุก ก็แกไม่ได้ฆ่าแล้วแกมาบอกว่าแกฆ่าไง แกกลัว แกก็อยากกลับบ้านเร็วๆ มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคนจรจัดแถว คลองหลอดอ่ะ ผู้ว่าราชการต้องจัดการ แถวคลองหลอด เพราะเดี๋ยวนี้มันเยอะมาก เป็นพัน ต้องไปหาบ้านให้เขาอยู่ ย้ายไปให้หมดท่านผู้ว่า มันทำให้ข้าราชการที่ทำงานตรงนั้นน่ะลำบาก ถ้าคนจรจัดอ่ะ เราต้องหาจะปล่อยให้มันมานั่ง นอน เป็นซอมบี้ ตามที่ต่างๆแบบนี้ไม่ได้ที่คลองหลอด ศาลฎีกาก็อยู่ตรงนั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมก็อยู่ตรงนั้น ต้องจัดการ หาบ้านให้พวกมันอยู่บ้านเอื้ออาทรหาอาชีพให้พวกนี้ทำ ท่านผู้ว่าชัชชาติเป็นหน้าที่ท่านกับกระทรวงพม.มันกลายเป็นที่ให้คนไปนั่งขอทาน ยิ่งตอนเย็น คนนอนกันเป็นพันเลย มันไม่ได้ท่านผู้ว่าชัชชาติ <coughs> เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกเนี่ย ท่านต้องจัดการ ผู้ว่าชัชชาติ ต้องจัดการเรื่องนี้ฉันไปเห็นฉันตกใจเลย เพราะว่ารายได้มันดี กลางคืนมานั่งนอนอยู่ในปูเสื่อนอนนั้นก็จะมีคนน่ะ เอาเงินไปแจกเอาอาหารไปแจก แล้วกลายเป็นที่ ให้คนมานั่งขอทาน แล้วรายได้ดีคืนเป็นหมื่นนะ เพราะว่าแม่ค้าออนไลน์บางคนก็ต้องไปสร้างภาพตรงนั้นไง ไปสร้างภาพตรงนั้นก็ ให้ทีเป็นพันเพื่อจะไลฟ์สด นี่ชามะนาว เพื่อจะไลฟ์สดไง กินข้าวอิ่มละกินไม่ลงเดี๋ยวต้องรีบเอาไปแช่เดี๋ยวมันบูด เดี๋ยวมันบูด น้ำแข็งยังทำไม่เสร็จหรอกอันนี้เป็นของทำเมื่อวานแล้วละลายหมด ทำไว้เต็มกระติกละลายหมด อันนี้เป็นน้ำแข็งของเมื่อวาน เทน้ำออกอุ้ย แล้วเมื่อกี้นี้ น้ำมันละลายไงอยู่ในกระติกตั้งครึ่งกระติก มีสลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันแท้ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้กินแล้วจะทำให้ฟันสะอาดปากหายเหม็นเหงือกไม่อักเสบล้างกระพุ้งแก้ม <coughs> ลดกรดในกระเพาะอาหารช่วยในการย่อยอาหารแล้วก็ ช่วยในการขับถ่ายปัสสาวะและอุจจาระบำรุงผิวมีวิตามินอ e, วิตามิน B วิตามินซีและแคลเซียมแล้วก็ อันนี้นะคะ ละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงหัวใจให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นโรคหัวใจละลายไขมันในหลอดเลือดที่ไปหล่อเลี้ยงสมองทำให้ไม่ตีบไม่ตันไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะ รับประทาน10ห่อ100 200แก้วน้ำหนักลง10 กิโลไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องดูดไขมันไม่ต้องตัดกระเพาะให้เล็กลงนะคะ6ห่อ 6ห่อ 3,000 ไม่ขายขาย1,000 เดียวแล้วก็แจกซองอั่งเปาโปตุจีนโปตุจีน โปตุจีนค่ะโปตุจีนโปตุจีนนะคะโปตุจีนแจกซองอั่งเปาทุกซองบางกล่องก็จะได้เป็น100 ซองแบบนี้เลยนะคะ โปตุจีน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 ค่ะสลิมดิ้งเฟปูชิโน่กาแฟส้มยูสุกกล่องหนึ่ง500ไม่ขายเราขายเพียงแค่300นะคะส่งฟรีด้วยแจกซองอั่งเปามีเงินทุกกล่อง มีเงินทุกซองนะคะแล้วก็สลิมดิ้งเดมอนเบอร์รี่แบบเป็นกล่องนะคะ500ไม่ขายขาย300ค่ะขาย300นะคะแล้วก็แจกโปรอั่งเปาโปรอั่งเปาแถมอั่งเปาฟรีนะคะ ส่งฟรีด้วยแล้วก็สลิมดิ้งอ่ะ เนี่ยสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่าสลิมดิ้งช็อกโกแลตมอคค่านี่ก็500ไม่ขายขาย300แล้วก็แจกซองอั่งเปาฟรีด้วยค่ะส่งฟรีด้วยค่ะส่งฟรีด้วยนะคะอันนี้ก็สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สกัดจากสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะก็แจกซองอั่งเปาฟรีด้วย500ไม่ขายขาย300นะคะ ขาย300อันนี้ก็ สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อนะคะ คุมหิวอิ่มนาน8 ชั่วโมงบำรุงสายตาบำรุงสมองบำรุงหัวใจบำรุงผิวนะคะ อันนี้ค่ะ โอนเงินมาที่ 005-110-8280 ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ อันนี้นะคะเราก็เติมน้ำแข็งได้ทั้งวันเลยนะคะ เติมน้ำแข็งได้ทั้งวันเลย นี่ เครื่องทำน้ำแข็งกำลังทำอยู่แต่นี่เป็นน้ำแข็งที่แม่ทำไว้เมื่อคืน ใส่กระติกไว้แล้วมันละลายหมด เนี่ยเราก็เติมน้ำแข็งเติมน้ำแข็งได้ทั้งวันเนี่ยคุณผู้ชมเดิมแทนน้ำทั้งวัน ดื่มแทนน้ำทั้งวันเลย ตอนนี้คนในโซเชียลเขาบอกอ้าวลุงรู้เปล่า นักข่าวช่องอมรินทร์น่ะเขาไปช่วยลุงให้ลุงไม่ต้องติดคุกตลอดชีวิตจริงๆมันต้องประหารชีวิตนะแต่ลุงรับสารภาพมันติดคุกตลอดชีวิตทำไมลุงไม่ขอบคุณนักข่าวเขาว่า หมอตกใจคนไข้อายุ37ตรวจเจอมะเร็งตับ ทั้งที่ออกกำลังกายประจำไม่ดื่มเหล้าเศร้าร่างกายไม่แข็งแรงพอจะรับยาแค่2 เดือนเสียชีวิตแนะควรตรวจไวรัสตับนะ37 ปีเองคุณผู้ชม เศษอาหารติดฟัน